สวัสดีครับ กระผมนายฑิฆัมพร พรรณรังษี ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนวัดลาดบัวขาว สำนักงานเขตสะพานสูงกรุงเทพมหานคร สำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้สื่อการเรียนรู้ที่ผมได้สรรสร้างขึ้นด้วยความตั้งใจ เป็นนวัตกรรมชิ้นหนึ่งที่ได้ตั้งใจทำขึ้นมา สื่อชิ้นนี้มีชื่อว่า นี่เลยครับ สนุกคิดวิทย์ล่องหนแอบสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าล่องหนยังไง ก่อนที่จะมาสาธิตให้ดูนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ก่อนว่ามีองค์ประกอบใดบ้างที่ใช้ในการใช้สื่อชิ้นนี้นะครับ ชิ้นแรกเลยเป็นพระเอกของเราก็คือ นี่เลยครับ เป็นแผ่นอะคริลิกใส เดิมทีไม่มีลายนะครับ อาอาจจะมองลายไม่เห็นนะครับ เนื่องจากว่า ต้องใช้ควบคู่กับแสงไฟ เพราะงั้นอะคริลิกเนี่ยสามารถกัดได้หลายลายหลายรูปแบบนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการ สอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ โอเค ชิ้นที่สองนะครับก็คือเป็นฐานอยู่นี่นี่เองนะครับ เป็นฐานอ่าเดี๋ยวผมยกให้ดูนะครับ เป็นฐานนะครับที่ประกอบด้วยสวิตช์แล้วก็มีไฟ แล้วก็มีช่องสำหรับเสียบอะคริลิกนะครับ อ่าอุปกรณ์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใช้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากครับ ทีนี้จะมาดูกันนะครับว่า เราจะใช้สื่อชิ้นนี้ยังไง สมมุติว่าผมอยากสอนนักเรียนชั้นป .สี่ เกี่ยวกับเรื่อง ส่วนประกอบของพืช ผมก็เลือกแผ่นอะคริลิกที่กัดลายเป็นพืชมาเสียบลงตรงนี้ครับ ตรงช่อง อ่าตรงช่อง นะครับ เสียบปุ๊บ อ่าเดี๋ยวผมขอขยับนิดนึงนะครับว่าสื่อเนี้ยมันต้องไม่มีอะไรมาบดบัง เพราะมันจะมองไม่เห็นนะครับอ่าขอขยับนิดนึง ขอเก็บนิดนึงก่อนนะครับขอเก็บนิดนึงก่อนขยับนิดนึงก่อนโอเค อ่า ดูนะครับ ตอนนี้อาจจะมองไม่ชัดอ่านะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดไฟดูก่อนนะครับ ปุ๊บปั๊บอ่า อาจจะมองเห็นชัดขึ้นนะครับ แต่ถ้าให้สนุกกว่านี้ ก่อนที่จะมีการวางเสื่ออะคริลิก ในห้องเรียนเนี่ยให้ปิดไฟก่อน นะครับ ปิดไฟเสร็จเอาแผ่นอะคริลิกวาง และทำให้นักเรียนเนี่ยสงสัยว่าครูกำลังทำอะไรอยู่ หลังจากวางเสร็จเรียบร้อยแล้ว เปิดไฟปุ๊บก็จะเห็นเป็นภาพแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าถ้าปิดไฟแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับหนึ่ง สอง อ่า ชัดขึ้นนะครับ นี่ปิดไฟแค่ครึ่งห้องเท่านั้น เดี๋ยวผมจะลองสาธิตปิดไฟทั้งห้อง ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มสื่ออีกสัก หนึ่งถึงสอง ชิ้นอ่ะชิ้นนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารนะครับ ของนักเรียนชั้นป .หก อ่ะเห็นไหมครับว่าสามารถใช้ได้ชั้นป .สี่ ป .หก นะครับ แล้วก็มีเรื่องของนี่เลย ของป .สี่ เหมือนกันเกี่ยวกับ ส่วนประกอบของดอกไม้นะครับเดี๋ยวผมขยับนิดนึงนะครับอ่าจะได้เห็นชัดเจนมากขึ้น สักครู่นะครับสักครู่ นิดนึงนะครับแป๊บหนึ่ง อ่าโอเคเรียบร้อยอ่ะผมจะเปิดไฟ เปิดไฟนะครับอ่าเปิดไฟ อ่าผมขยับสื่อออกนิดนึงนะครับนิดนึงนิดนึง เดี๋ยวจะได้มองเห็นชัดๆนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะปิดไฟส่วนที่เหลือนะครับปิดไฟส่วนที่เหลือนะจะได้เห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับ หนึ่ง สอง เห็นไหมครับ สื่อก็จะปรากฏขึ้นมาชัดเจนสีสันสวยงามดึงดูดความสนใจของนักเรียนได้ครับในสื่อชิ้นนี้ก็จะมีการแกะตัวหนังสือเพื่อให้นักเรียนอ่านง่ายนะครับอุ้ยขออภัยด้วยครับกลับด้านครับกลับด้าน อ่าใส่ใหม่ครับใส่ใหม่ โอเคถูกต้องแล้วนะครับเพราะงั้นสื่อชิ้นนี้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีระดับชั้นเดียวนะครับได้ทุกระดับชั้นที่คุณครูต้องการจะสอนนักเรียนนะครับนอกจากจะสอนในเรื่องของวิทยาศาสตร์แล้วนะครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้สอนเกี่ยวกับเรื่องการอ่านของนักเรียนได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองสาธิตการใช้สื่อโดยนำตัวอักษรมาใส่ นะครับเพื่อเพิ่มอรรถรสในการสอนเรื่องการอ่านของนักเรียนนะครับรอผมสักครู่นะครับผมขอเปลี่ยนแผ่นอะคริลิกก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งครับ อ่าโอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ เรานำตัว หนังสือที่ไม่ใช่ตัวหนังสือที่เด็กๆที่คุ้นเคยหรือเคยเห็นนะครับในอะคริลิกแผ่นนี้ แกะเป็นรูปของอ่าอย่างเช่นคำนี้ผมยกตัวอย่างคำนี้แล้วกันอย่างเช่นคำนี้คำว่าทหารนะครับมีการแกะลายเป็นรูปทหารเป็นรูปหีบผ้าสระอาแล้วรอเรือ ถ้าจะเห็นให้ชัดเจนเดี๋ยวผมจะปิดไฟเหมือนเดิมนะครับหนึ่งสอง อ่าเห็นไหมครับจะปรากฏเป็นรูปได้อย่างชัดเจนนะครับสังเกตได้ว่ามันจะเป็นรูปที่ทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดแรงจูงใจในการที่จะเรียนรู้มากขึ้นมากกว่าตัวหนังสือนะครับถ้าทหาร เปลี่ยนเป็นทอทหารโดยไม่ใช่เป็นรูปการ์ตูนอย่างนี้ มันก็จะไม่น่าสนใจเท่าที่ควรนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอเปิดไฟก่อนแล้วกันนะครับเพื่อจะได้อธิบายได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับสำหรับสื่อชิ้นนี้นอกจากจะเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ป สี่ ห้า หก แล้วหรือระดับชั้นใดก็แล้วแต่นะครับสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้กับหลายๆวิชาเช่น นาฏศิลป์นะครับ สามารถเอามาแกะลายเกี่ยวกับท่ารำต่างๆได้นะครับ หรือแม้กระทั่งวิชาพระพุทธศาสนาอาจจะแกะเป็นลวดลายของพระพุทธรูป นะครับ ก็ได้ หรืออยากเอาไปใช้ในวิชาศิลปะก็ได้นะครับ สรุปแล้วสื่อชิ้นนี้สามารถบูรณาการนำไปใช้ได้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบการแนะนำการใช้สื่อไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะถูกใจคณะกรรมการนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ